สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะมาทำความสะอาดหลังคารถเปิดประทุนกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆปัญหาหนึ่งของคนใช้รถเปิดประทุนก็คือตัวหลังคาผ้าใบรถเปิดประทุนเนี่ยนะครับ ก็มักจะมีรอยนะครับ มีคราบของสิ่งสกปรกนะครับเวลาเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีคราบไม่ว่าจะเป็นฝุ่นต่างๆ ที่เราขับรถไปหรือเราจอดรถอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยนะครับหรือขี้นกต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ก็จะร่วงลงมาเศษใบไม้ เศษลูกไม้ต่างๆ ที่เราไปจอดใต้ต้นไม้เนี่ยมันตกลงมามันก็เป็นคราบได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความสะอาดกันนะครับ ครับและนี่ก็คือสภาพก่อนทำความสะอาดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีรอยนะครับด่างๆนะที่เกิดจากฝุ่นละอองนะครับนี่ นะครับ รอยต่างๆพวกนี้เราจะต้องทำความสะอาด นะ อันนี้คือสภาพก่อนทำความสะอาดนะครับ มาดูฝั่งนี้มั่ง ขี้ฝุ่นต่างๆนะครับ นี่รอย นะ ครับแล้วก็อุปกรณ์ในการทำความสะอาดของเราก็คือแปรงนะครับ อันนี้ก็เป็นแปรงซักผ้าเลยนะครับ นะแปรงธรรมดาที่เราใช้ซักผ้ากัน แล้วก็นี่น้ำยาทำความสะอาดของแม็กไกวนะครับ ผมได้ซื้อมาจากใน Shopee นะเอามาลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพร้อมกันไปเลยนะครับอ่ะเริ่มกันเลยครับ
ครับน้ำยาทำความสะอาดหลังคาผ้าใบรถเปิดประทุน ยี่ห้อแม็กไกวรุ่น G2016 ผมซื้อมาจากแอป Shopee ในราคา 550 บาท หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกลิงก์เช็คราคา ใต้คลิปและในคอมเมนต์ และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ
ก่อนอื่นเราก็ฉีดลงไปเลยนะครับเอาปัดปัดฝุ่นออกก่อนนิดนึงนะครับ เราก็ฉีดได้เลย นะครับ ฉีดน้ำยาก่อน น้ำยาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้แปรง ถูเลย ฉีดไปก่อนก็ได้ครับแล้วถ้าเราเอาวงทำความสะอาดประมาณนี้แล้วก็ฉีดไปก่อนประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาถูกัน ถูเบาๆนะครับไม่ต้องกดแรงมาก สกปรกออกเลยนะครับ น้ำจากสีขาวกลายเป็นสี ตุยๆเลย แสดงว่าหลังคาสกปรกมากๆ ต้องฉีดให้ชุ่มจริง ครับต่อไปคือขั้นตอนการล้างนะครับเราก็ล้างธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องฉีดแรงนะ ฉีดเบาๆนะครับฉีดเบาๆ ล้างเบาๆนะครับไม่ต้องฉีดแรง ล้างให้ทั่วนะครับที่เราขัดไปเมื่อกี้ ครับและนี่ก็คือล้างน้ำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าแห้งเนี่ย เมื่อแห้งแล้วเนี่ยนะครับ คราบด่างๆมันจะหายไปไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมารอลุ้นกันดีกว่านะครับอันนี้ล้างเสร็จละ ต่อไปคือการรอแห้ง ครับอันตอนนี้หลังคาแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้ว ก็จะเห็นว่าสะอาดขึ้นนะครับ คราบต่างๆก็หายไปนะครับ ตรงนี้ตอนแรกมีคราบอยู่ตอนนี้ไม่มีคราบละ หายไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า หลังคาเปิดประทุนอันนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ มันอาจจะมีรอยด่างบ้าง นะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำรีวิว ทาสีหลังคาเปิดประทุนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันอันนี้ทำความสะอาดก่อนนะครับตรงนี้ตอนแรกสังเกตว่าจะมีรอยด่างๆด่างๆตอนนี้ก็ ค่อนข้างหายไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้คือผมมาจอดในร่มนะครับก็จะให้ดูชัดๆว่า มันขจัดคราบออกไปได้พอสมควรนะก็ถือว่าใช้ได้เลยจากตอนแรก นะครับ เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนมีคราบเนี่ยตรงนี้เทียบกันชัดๆเลยเมื่อก่อนมีคราบตอนนี้คราบไม่มีแล้ว นะ ต้องดูในร่มถึงจะชัดนะครับ คราบไม่มีแล้วนะ นี่มุมบนนะครับ อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ก็สังเกตว่าขี้ฝุ่นก็ออกไปเยอะนะครับตรงนี้ตอนแรกเป็นด่าง อันนี้ด่างหายไปเลยนะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ นะครับแต่ว่าผ้าใบผมก็เก่าแล้วด้วยแหละนะครับแต่ว่าทำความสะอาดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ลดรอยด่างได้พอสมควร ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการทำความสะอาดหลังคารถเปิดประทุน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับหรือเพื่อนๆที่มีรถเปิดประทุนมีข้อแนะนำยังไงก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับการบำรุงรักษาหลังคาหรือเรื่องอื่นๆที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดน้ำยาทำความสะอาดหลังคารถเปิดประทุนไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับครับหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับเพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม บาย